ปิติ ภิรมย์ภักดี และกันตศักดิ์ กุศิริสองนักขับจากทีมสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์โชว์ฟอร์มเยี่ยม คว้าอันดับ 2 ที่เซปัง พร้อมนำจ่าฝูง GT3 ศึกสายเลือดม่วงทองกรุงเทพคริสเตียนเอชนะทีมบีคว้าแชมป์สนามภาคกลางโซน 2 สิงห์จูเนียร์คัพที่กรุงเทพมหานคร
ที่ Crossroads Maldives ที่ที่ความหลากหลายมาพบกันอย่างสมดุล ที่ที่เจ้าบ้านและผู้มาเยือนได้พบกันอย่างเป็นมิตร ที่ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่า เมื่อเราเคารพธรรมชาติ ธรรมชาติจะยอมรับเรา Crossroads Maldives Perfect Balance ความสมบูรณ์ที่สมดุล
กีฬาดีสเปเชียล สนับสนุนโดย
ปิติ ภิรมย์ภักดี และกันตศักดิ์ กุศิริสองนักขับจากทีมสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์โชว์ฟอร์มเยี่ยม คว้าอันดับที่ 2 ในการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ TSS The Super Series by B Quick 2025 สนามที่ 3 ที่สนามเซปังอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตประเทศมาเลเซีย ส่งผลให้ทั้งคู่ยังคงรักษาตำแหน่งผู้นำในรุ่นซูเปอร์คาร์ GT3 ต่อไปในการแข่งขัน race ที่ 5 รถแข่ง Honda NSX GT3 หมายเลข 12 ของปิติและกันตศักดิ์ออกสตาร์ทจาก grid ที่ 2 โดยปิติเป็นผู้ขับในช่วงแรก และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนจะส่งไม้ต่อให้กันตศักดิ์ในช่วงครึ่งหลังของการแข่งขัน ซึ่งกันตศักดิ์สามารถไล่แซงคู่แข่งกลับมาอยู่ในอันดับ 2 ได้สำเร็จแม้จะเผชิญแรงกดดันท้ายของการแข่งขันก็สามารถประคองรถเข้าเส้นชัยได้อย่างไม่มีปัญหาจากผลงานดังกล่าวทำให้ปิติและกันตศักดิ์เก็บเพิ่ม 18 คะแนนและยังคงนำเป็นจ่าฝูงในรุ่น GT3 โดยมีคะแนนนำรถคู่แข่งจากทีม AAS Motorsport อยู่ 1 คะแนนส่วนการแข่งขัน race ที่ 6 ยังคงดวลความเร็วกันที่เซปังอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตประเทศมาเลเซียต่อเนื่อง เป็นวันที่ 2 ภายใต้กติกา 60 นาทีบวก 1 รอบ ซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญใน race นี้อยู่ที่ฝน ที่ตกลงมาในช่วง 15 นาทีสุดท้ายบวกกับเซฟตี้คาร์ส่งผลให้วรวุฒิ ภิรมย์ภักดีที่ตัดสินใจเปลี่ยนยางฝนและแซงรอบสุดท้ายขยับจากอันดับ 6 ขึ้น มาจบบนโพเดียมอันดับที่ 4 รุ่น GT3 ได้สำเร็จ ส่วน TP12 ปิติ ภิรมย์ภักดีประคองรถภายใต้ยางสลิกเข้าเส้นชัยอันดับที่ 6 เก็บเพิ่ม 8 คะแนนสำคัญ พร้อมรักษาโอกาสในการลุ้นแชมป์รุ่น GT3 ต่อไปทั้งนี้ศึก TSS The Super Series by B Quick 2025 อีเวนท์ที่ 4 จะยังคงแข่งขันกันที่เซปังอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตประเทศมาเลเซียในวันที่ 20-21 กันยายนนี้โดยแฟนความเร็วสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของทีมแข่งหัวใจสิงห์ได้ที่แฟนเพจสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์ ฟุตบอลเยาวชน 7 คนรุ่นอายุไม่เกิน 13 ปีรายการ สิงห์จูเนียร์คัพ ครั้งที่ 26 ที่สิงห์ผนึกกำลัง 8 มหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วประเทศการจัดการแข่งขัน โดยสนามที่ 7 ของการแข่งขัน รอบคัดเลือกจัดขึ้นที่สนามวินนิ่งเซเว่นกรุงเทพมหานคร ภายใต้ความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒโดยมีทีมเข้าแข่งขันมากถึง 128 ทีมรอบชิงชนะเลิศสนามนี้กลายเป็นศึกสายเลือดม่วงทองเมื่อทีมจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน วิทยาลัยโคจรมาพบกันเองก่อนที่แชมป์จะตกเป็นของกรุงเทพคริสเตียน ทีม B ไป 5-0 คว้าตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้ายชิงแชมป์ประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันทักษะฟุตบอลเหมือนเช่นเคย โดยแชมป์ในสนามที่ 7 ประกอบด้วยเจ้าพ่อฟรีคิกวรัญชัยผิวอ่อนจากทีมกรีนเปอร์โปรมือกาวอนุพงษ์ผู้พูนเพียรทีมโดกฟุตบอลอะคาเดมี่และมิดฟิลด์สกินศิรวัตรแก้วกลมจากทีมเทศบาล1สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในรอบคัดเลือกของสิงห์จูเนียร์คัพสนามต่อไป สนามที่ 9 วันที่ 23 ถึง 24 สิงหาคม 2568 รวมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีแข่งขัน ที่สนามกีฬาทุ่งบุญพาจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งจะมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย พร้อมทั้งกับโครงการคลินิกฟุตบอลให้กับเด็กๆ